เมื่อเด็กหนุ่มอายุ 17 อาศัยอยู่ในเมืองที่ไร้อนาคต มีความฝันอยากจะสร้างจรวดส่งดาวเทียมไปบนอวกาศ หนังมีชื่อว่า October Sky หรือชื่อไทยเติมฝันให้เต็มฟ้า หนังปี 1999 หนังเรื่องนี้สร้างจากเรื่องจริง มันเริ่มมาจากวันที่ 4 ตุลาคมในปี 1957 ซึ่งอยู่ในช่วงสงครามเย็น มีข่าวดังข่าวหนึ่งออกอากาศทางวิทยุไปทั่วโลก นั่นคือโซเวียตสามารถส่งดาวเทียมสปุตนิก ดาวเทียมดวงแรกของโลก ขึ้นไปโคจรบนอวกาศได้สำเร็จ ทำให้สหรัฐคู่แข่งคนสำคัญ ซึ่งนำโดยดร.วอร์เนอร์ วอน บรอน หัวหน้าทีมวิศวกร ต้องเร่งพัฒนาเทคโนโลยีด้านอวกาศ เพื่อหวังจะเอาชนะโซเวียตให้ได้ ผู้เชี่ยวชาญหลายคนยังบอกอีกด้วยว่า คุณสามารถเห็นสปุตนิกโคจรรอบโลกได้ด้วยตาเปล่า ในช่วง1ชั่วโมงแรกหลังจากดวงอาทิตย์ตก และ1ชั่วโมงก่อนดวงอาทิตย์ขึ้น จากนั้นก็ตัดมาที่เช้าวันต่อมา เด็กหนุ่มวัย 17 ทั้งสองคน คนขับมีชื่อว่ารอย และคนข้างๆโอเดล ทั้งสองได้มารับเพื่อนสนิทประจำแก๊ง นั่นคือโฮเมอร์พระเอกของเราครับ วันนี้พวกเขามีนัดกันไปที่สนามอเมริกันฟุตบอล เพื่อทำการคัดเลือกเป็นนักกีฬา ซึ่งพวกเขาอาศัยอยู่ในเมืองโควูดเวสต์เวอร์จิเนีย เป็นเมืองที่ทำอุตสาหกรรมขุดเหมืองเป็นหลัก ซึ่งเด็กส่วนใหญ่ในเมืองนี้เมื่อเรียนจบม.ปลาย จะต้องมาลงเอยที่นี่ครับ เพราะว่าพวกเขาไม่มีเงินพอจะไปเรียนต่อมหาลัย ส่วนน้อยมากๆที่จะได้โอกาสเรียนต่อ นั่นคือต้องเป็นนักอเมริกันฟุตบอล และต้องเล่นเก่งด้วยครับ มหาลัยถึงจะให้ทุนการศึกษาแก่พวกเขา นั่นทำให้เด็กในชุมชนแห่งนี้มีแค่2ทางเลือก นั่นคือทำงานในเหมืองไปจนตาย ไม่ก็เป็นนักอเมริกันฟุตบอล ทำให้พระเอกและเพื่อนๆตัดสินใจมาคัดเลือกเป็นนักกีฬาในวันนี้ จิมพี่ชายของโฮเมอร์ เขาเป็นนักกีฬาอยู่แล้วครับ เขาจึงขอให้เพื่อนๆเบามือกับน้องชายของเขาหน่อย เขาอยากให้น้องชายผ่านการคัดเลือก แต่ไม่ว่าจะลองสักกี่ครั้งโฮเมอร์และเพื่อนๆก็ไม่มีแววเป็นนักกีฬาซะเลย จนโค้ชได้เข้ามาบอกกับโฮเมอร์ แกมีความใจกล้าดีนะ แต่แกต้องรู้ตัวเองนะว่าควรจะหยุดได้แล้ว เขาและเพื่อนๆก็เลยต้องถอดใจกลับบ้าน แต่รถเจ้ากรรมก็ดันเสียครับ โฮเมอร์และลอยจึงต้องลงไปเข็น พระเอกก็บ่นกับเพื่อนใหญ่เลย ทำไมวะ ทำไมต้องมีแต่นักกีฬาที่ได้ทุน แถมยังเป็นพวกเดียวที่สามารถจีบหญิงติดได้ง่ายๆ แล้วพ่อของโฮเมอร์เนี่ย เขามีชื่อว่าจอห์น เขาเป็นถึงหัวหน้าทีมขุดเหมือง จอห์นเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังในการทำงาน ปากร้ายแถมยังเอาแต่ใจครับ มีหลายครั้งที่จอห์นสามารถช่วยลูกน้องให้พ้นจากอันตรายเอาไว้ได้ รวมถึงวันนี้ด้วย แต่แทนที่จอห์นจะรับคำชื่นชมแบบหล่อๆ เขากลับตวาดลูกน้องที่ทำตัวโง่ๆ ไม่ระวังซะอย่างนั้น จอห์นก็ถามโฮเมอร์นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างไปคัดตัว แต่เหมือนว่าเขาจะรู้ผลอยู่แล้วครับ วันถัดมาในคาบเรียนวิทยาศาสตร์ คุณครูไลลี่ก็ได้เปิดวิทยุให้นักเรียนฟังเสียงของดาวเทียมสปุตนิก แต่มันก็มีแต่เสียงปี๊บปี๊บทำให้รอยถามว่าแค่นี้เองเหรอครับครู นึกว่าจะมีอะไรมากกว่านี้ นั่นทำให้เควนตินเด็กเนิร์ดหน้าห้องยั้วขึ้นมาทันที บอกรอยว่ามันเป็นเสียงที่ส่งมาจากอวกาศเชียวนะ แต่เพื่อนๆก็ไม่ฟังเควนตินเล่าต่อครับ ปากระดาษใส่เขา จนในคืนนั้นเองผู้คนในชุมชนได้มารวมตัวกันเพื่อรอดูสปุตนิกโคจรผ่านซึ่งนี่ถือเป็นเรื่องที่ใหม่มากบนโลกพวกเขาจึงกลัวมากๆมโนว่านี่มันต้องเป็นสิ่งที่คอยสอดส่องทุกคนบนโลกแน่ๆมันอาจจะยิงจรวดโจมตีฐานเก็บขีปนาวุธของประเทศเราก็ได้แล้วในที่สุดมันก็โคจรผ่านมาเมื่ออยู่บนท้องฟ้ามันก็เหมือนกับดวงดาวดวงหนึ่งกำลังโคจรไปรอบๆโลกของเราครับนั่นทำให้โฮเมอร์ถึงกับตะลึงอ้าปากค้างและนี่เองก็เป็นจุดเริ่มต้นและจุดประกายความฝันของเขาทำให้เขาอยากจะสร้างจรวดไปอวกาศเช้าวันต่อมาระหว่างที่พ่อคุยกับจิมมี่ลูกชายคนโตเขาดูมีความสุขมากเลยทีเดียวที่แมวมองกำลังจะมาชมเกมที่จิมมี่กำลังจะลงแข่งเขามั่นใจว่าลูกชายสุดที่รักของเขาสามารถเล่นได้ดีแน่ๆแต่และโฮเมอร์ก็ได้พูดแทรกขึ้นมาบอกว่าเขาอยากจะสร้างจรวดไปอวกาศทำเอาทุกคน stun เลยทีเดียวแต่ก็ยังไม่มีใครห้ามเขาครับคงคิดว่าเขาแค่พูดเล่นๆจนวันหนึ่งเมื่อเขาทำจรวดลำแรกเสร็จโฮเมอร์เรียกเพื่อนรักมาดูจรวดของเขาทันทีเพื่อนก็ชมนะครับว่ามันดูดีมากเลยทีเดียวโฮเมอร์จึงบอกว่าเขาใช้ดินปืนที่เอามาจากพลุถึง30ท่อนมันน่าจะบินได้สูงสัก5กิโล ว่าแล้วเขาก็จุดชนวนทันทีทว่าจรวดแทนที่จะพุ่งขึ้นไปมันกลับระเบิดน่ะสิครับทำเอาพวกเขาถึงกับกระเด็น แม่และชาวบ้านแถวนั้นก็ได้ออกมาดูเธอนึกว่าเสียงเหมืองระเบิดตอนแรกเธอก็โล่งใจที่ทุกคนไม่เป็นอะไรแต่เมื่อเหลือบไปเห็นรั้วเธอก็เลยบ่นโฮเมอร์บอกว่าเธอต้องรอช่างไม้ถึง6เดือนเชียวนะ โฮเมอร์ไม่ลดละความตั้งใจของเขาเลยเขานั่งดูการทดลองปล่อยจรวดอยู่บ่อยครั้งซึ่งมันก็มีแต่ผิดพลาดอีกทั้งยังเขียนจดหมายไปหาดร.วอนบลอนบอกว่าเขามาจากไหนแถมยังแสดงความเสียใจกับความผิดพลาดในการทดลองเขาเองก็ประสบความล้มเหลวในการส่งจรวดขนาดเล็กของเขาเหมือนกันโฮเมอร์พยายามหาหนังสือเกี่ยวกับการสร้างจรวดในเมืองของเขาแล้วแต่ทุกคนในเมืองนี้สนใจแต่การทำเหมืองทำให้ไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับจรวดมากนักเขาจึงวนเวียนอยู่แต่แบบเดิมไม่มีการพัฒนาสักเท่าไหร่ หลายครั้งที่โฮเมอร์เข้าไปหาข้อมูลในห้องสมุดโรงเรียนเขาจะต้องเจอเควนตินอยู่ในนั้นเป็นประจำ พระเอกจึงคิดว่าหมอนี่แหละต้องสามารถช่วยเขาได้แน่ๆแต่รอยก็บอกว่านายจะไปคบกับหมอนั่นไม่ได้นะเพื่อนมันเป็นคนประหลาดไม่คบเพื่อนฝูงเลยโฮเมอร์ก็ไม่ฟังครับลุกไปหาเด็กเนิร์ดทันทีทุกคนต่างจับจ้องมาที่เขาไม่นึกว่าโฮเมอร์จะอยากมีเพื่อนแบบนี้ เควนตินเนี่ยพอมันเห็นโฮเมอร์อยู่ตรงหน้ามันก็เลยชิงพูดขึ้นมาบอกว่าจะไม่ให้ลอกการบ้านหรอกนะพระเอกจึงปฏิเสธจากนั้นก็ถามว่านายรู้เรื่องจรวดไหมเล่าให้เขาฟังหน่อยเควนตินจึงตอบว่าแน่นอนสิเขารู้พระเอกจึงมองไปรอบๆจากนั้นก็นั่งลงเพื่อจะฟังเควนตินเล่าทำเอาทุกคนซุบซิบกันใหญ่จนรอยกับโอเดลต้องทำเป็นไม่รู้จักโฮเมอร์เลยทีเดียว โฮเมอร์ชมเควนตินใหญ่เลยว่าสิ่งที่เขาอยากรู้เควนตินรู้ไปหมดเลยนายนี่มันสุดยอดจริงๆเขาก็เลยชวนเควนตินไปที่ใต้ถุนบ้านเพื่อจะไปสร้างจรวดกันครับรอยกับโอเดลใจจริงไม่อยากจะเป็นเพื่อนกับเควนตินเลยแต่ในเมื่อเพื่อนรักว่ายังไงพวกเขาเลยต้องว่าตามเมื่อกลับมาถึงบ้านพวกเขาก็ลงมือทันทีโดยในการสร้างนั้นโฮเมอร์และเควนตินเป็นคนใช้สมองส่วนการใช้กำลังส่วนใหญ่จึงต้องตกเป็นของโอเดลและรอย พวกเขาทำกันมาหลายชั่วโมงจนมันเกิดเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา จนมาถึงส่วนที่ยากที่สุดนั่นคือการบัดกรีวงแหวนและการเชื่อมข้อต่อเหล็กต่างๆให้เกิดเป็นห้องในกระบอกจรวดเพื่อจะได้แบ่งเป็นห้องจุดชนวนกับห้องเชื้อเพลิงซึ่งพวกเขาทำกันไม่เป็นสักคนในคืนนั้นโฮเมอร์จึงแอบไปที่โรงงานเพื่อจะไปขอให้คุณไบคอฟกี้ลูกน้องของพ่อเขาช่วยในการบัดกรีตอนแรกไบคอฟกี้ไม่ยอมเพราะว่านี่เป็นเวลาทำงานของเขาถ้าพ่อของพระเอกรู้มีหวังเขาตกงานแน่ๆพระเอกจึงเล่าความฝันของเขาให้ไบคอฟกี้ฟังเขาอยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถสร้างจรวดส่งดาวเทียมขึ้นไปบนอวกาศจนในที่สุดไบคอฟกี้จึงยอมช่วยสานฝันของเด็กหนุ่มคนนี้ครับวันต่อมาโฮเมอร์จึงเอาจรวดที่บัดกรีแล้วไปโชว์ให้เพื่อนๆทันทีซึ่งทุกคนก็ชมว่าไบคอฟกี้ทำมันได้เยี่ยมจริงๆในขณะที่พวกเขากำลังจะเลือกวันจุดชนวนผอ.ก็ได้เข้ามาที่จรวดนั่นถามว่านี่เป็นอาวุธหรือเปล่าเมื่อเขารู้ว่าเป็นจรวดเขาจึงขอยึดมันไม่ให้นำของอันตรายเข้ามาในโรงเรียน จนได้คุณครูไรลี่เข้ามาช่วยเธอบอกผอ.ว่าเธอเป็นคนให้โฮเมอร์เอาเข้ามาเองนี่เป็นสิ่งที่พวกเขากำลังทำวิจัยอยู่เพื่อจะนำไปประกวดในนิทรรศการวิทยาศาสตร์ผอ.จึงยอมคืนจรวดให้จากนั้นบอกให้ระวังไว้ด้วยเขาจะคอยจับตาดูพวกนายเอาไว้เควนตินได้ยินครูไรลี่พูดเรื่องการส่งประกวดเขาจึงบอกทันทีว่าการประกวดนั้นมันห่วยมากกรรมการทุกคนมาจากเวลเพราะงั้นจึงมีแต่เด็กจากเวลเท่านั้นที่ชนะการประกวดคุณครูไรลี่จึงบอกว่าเอานาลองดูก็ไม่เสียหายเพราะผู้ชนะจะได้ไปงานนิทรรศการระดับชาติที่อินเดียนาโปลิสมหาลัยต่างๆทั่วโลกจะเสนอทุนการศึกษาให้พวกเธอโดยที่พวกเธอไม่ต้องเรียกร้องเลยล่ะนั่นทำให้โฮเมอร์มีไฟมากขึ้นไปอีกเขาจึงตามไปถามคุณครูไรลี่ให้แน่ใจเธอจึงบอกว่านั่นมันสำหรับผู้ชนะเท่านั้น เธอเป็นเด็กฉลาดนะโฮเมอร์แต่ถ้าว่าวิทยาศาสตร์มันต้องใช้คณิตศาสตร์ด้วยซึ่งเธอไม่ชอบวิชานี้คุณครูไลลี่จึงขอให้เขาสู้ๆเธอจะรอดูความก้าวหน้าของพวกเขา เลิกเรียนวันนั้นพวกเขาจึงมาปล่อยจรวดทันทีโดยมันมีชื่อว่า Ark One เป็นเวลาเดียวกับที่จอห์นกำลังคุยเรื่องอนาคตของเมืองกับคณะกรรมการจากบริษัทแม่ในตอนนี้เมืองของเขากำลังในการขุดลดลงกว่าครึ่งบริษัทแม่ต้องจ่ายค่าแรงเต็มเหมือนเดิมแต่กำลังขุดได้แค่ครึ่งเดียวพวกเขาจึงมากดดันจอห์นเพราะกังวลว่าแร่มันอาจจะใกล้หมด จอห์นจึงขอให้พวกเขารอก่อนเขากำลังจะขุดหลุมใหม่เพื่อหาแร่ส่วนทางเด็กๆเมื่อจุดชนวนจรวดแล้วมันพุ่งขึ้นฟ้าได้ก็จริงแต่มันได้เลี้ยวเข้าไปในทางเหมืองจนทำเอาทุกคนตกอกตกใจนึกว่าโดนโจมตีสิ่งนี้มันทำให้จอห์นจากที่โกรธอยู่แล้วก็โกรธขึ้นไปอีกถามลูกว่าที่มั่วกันอยู่ใต้ถุนบ้านเพราะว่าทำไอ้นี่สินะอย่าคิดนะว่าเขาไม่รู้เรื่องที่แกไปขอให้ไบคอฟกี้ช่วยทำเรื่องบ้าๆนี้ในบริษัทว่าแล้วจอห์นก็ไล่ลูกชายกลับบ้านจากนั้นก็ทิ้งจรวดของลูกลงถังขยะโฮเมอร์จึงระบายให้แม่ฟังบอกว่าพ่อด่าเขาต่อหน้าทุกคนพ่อไม่เคยทำแบบนี้กับจิมเลยทั้งที่จิมเคยจี้ร้านค้าด้วยซ้ำแต่พ่อกลับหัวเราะและบอกว่างี้สิลูกชายผม แม่จึงพยายามปลอบใจบอกว่าหลายครั้งเขาทำตัวเข้าใจยากแต่เขารักลูกจริงๆนะโฮเมอร์จึงเถียงว่าเขารักเหมืองมากกว่ารักยิ่งกว่าจิมบางทีอาจจะรักเหมืองมากกว่าแม่ด้วยซ้ำเหมืองไม่ได้ให้อะไรเขาเลยนอกจากโรคในปอดวันต่อมาโฮเมอร์จึงต้องคุยกับเพื่อนๆเพื่อจะหาที่ทดลองจรวดที่ใหม่เพราะพ่อไม่อนุญาตให้ทดลองในเขตบริษัทโฮเมอร์จึงเสนอ Snake Route ครับแต่เพื่อนๆก็แย้งว่ามันอยู่ห่างตั้ง10กว่ากิโลเลยนะรถที่เรามีก็พังไปซะแล้วพระเอกก็ยังดื้อดึงจะไปที่นั่นให้ได้ไม่สนว่าจะต้องเดินเท้าไปทุกวันรอยจึงดึงสติโฮเมอร์บอกว่าโอกาสที่นายจะชนะการประกวดมันก็พอๆกับที่นายจะคัดเลือกนักกีฬาผ่านนั่นแหละฉันเตรียมใจจะเป็นคนงานเหมืองหลังจากเรียนจบแล้วล่ะมันก็คงไม่แย่เท่าไหร่นัก พระเอกจึงบอกว่าแย่สิมันแย่มากถ้าพวกนายไม่ป่วยตายก็ต้องตายแบบพ่อโอเดลที่เศษหินกระเด็นตัดคอเขาจนขาดโอเดลจึงเข้าไปหาเรื่องพระเอกที่เอาเรื่องพ่อของเขามาพูดทั้งๆที่เขาไม่อนุญาตในขณะที่กำลังตะลุมตุมบอนกันอยู่นั้นก็ได้มีคนมาถามทางพอดีครับพวกเขาเลยต้องหยุดทะเลาะกันแต่หลังจากนั้นพระเอกก็ตัดสินใจจะไปที่สเนคครูดคนเดียวส่วนเพื่อนๆทั้ง3ก็กลับอีกทางแต่จนแล้วจนรอดเพื่อนมันก็คือเพื่อนครับพวกเขาตัดสินใจกลับมาหาโฮเมอร์แล้วก็ได้คืนดีกันจากนั้นก็เริ่มเดินทางไปที่สเนคครูดเมื่อมาถึงมันก็เป็นลานเศษหินกว้างมากๆครับแถมไม่มีคนแถวนี้ด้วยพวกเขาก็เลยยึดที่นี่เป็นฐานปล่อยจรวดซะเลยจากนั้นพวกเขาก็เริ่มสร้างที่กำบังโดยใช้ไม้ที่ไปหาขโมยมาครับตอนที่พวกเขามาเรียนเพื่อนร่วมชั้นก็ต่างหัวเราะเยาะพวกเขาแถมยังวาดรูปล้อเลียนอีกด้วยแม้แต่คนในชุมชนก็ต่างสบประมาทแต่พวกเขาก็ไม่สนใจคำดูถูกเหล่านั้นเลยครับจนวันถัดมาพระเอกได้เข้าไปในโรงงานอีกเช่นเคยเพื่อจะไปขอให้ไบคอฟกี้ช่วยอีกครั้งแต่กลับได้เจอกับโบเดนแทนเขาบอกว่าไบคอฟกี้ถูกพ่อของนายย้ายไปทำงานในเมืองแล้วล่ะ พระเอกจึงไปคุยกับไบคอฟกี้บอกว่านี่มันไม่ถูกเลยเขาลงโทษคุณเพราะเรื่องแค่เล็กน้อยแบบนี้ไม่ได้นะแต่ไบคอฟกี้ก็บอกว่าไม่เป็นไรแบบนี้แหละดีแล้วการทำงานในเหมืองมันทำให้เขาได้เงินเพิ่มอีกเท่าตัวอีกทั้งทางบ้านเขาเพิ่งฟื้นตัวจากสงครามและต้องการใช้เงินพอดีทำให้เขา happy ที่ได้ย้ายมาทำงานในเหมืองจากนั้นเขาก็หยิบเหรียญประจำตัวออกมาจูบบอกว่าขอให้โชคดีในการทำงานและในเมื่อไบคอฟกี้ไม่สามารถบัดกรีจรวดให้เขาได้แล้วพระเอกของเราจึงขอให้เขาสอนแทนไบคอฟกี้ยอมใจในความพยายามของเด็กคนนี้มากเขาจึงจะสอนให้ครับในการทดลองจรวดลูกที่2นั้นโบเดนได้ยินข่าวก็เลยได้มาดูพร้อมกับลูกชายของเขาแต่การทดลองครั้งนี้ก็ผิดพลาดมันพุ่งไปทางโบเดนเขาก็ไม่ถือสาเด็กๆครับเพราะเมื่อกี้มันเหมือนทำให้เขานึกถึงสมัยที่รบในสงครามโลกครั้งที่2จากนั้นเขาก็ดูจรวดที่พวกเด็กๆทำเขาจึงแนะนำว่าความร้อนนี่มันทำให้ท่อส่งละลายพวกเธอควรจะใช้เหล็กที่ทนความร้อนมากกว่านี้นะซึ่งเขาพอจะสั่งให้ได้แต่ประเด็นคือราคามันค่อนข้างแพงนั่นเองทั้ง4จึงได้มาขโมยรางรถไฟเพื่อจะนำเหล็กไปขายครับโอเดลบอกว่ารางนี่เขาไม่ใช้กันแล้วล่ะเพราะว่าเหมืองปลายทางนั้นปิดตัวลงไปตั้งนานแล้วแต่ขณะที่พวกเขางัดรางรถไฟออกมานั้นพวกเขาดันได้ยินเสียงรถไฟกำลังมาจึงรีบวิ่งไปขอรถไฟหยุดไม่อย่างนั้นตกรางแน่ๆแต่สุดท้ายพวกเขาก็พบว่ามันไม่ได้มาทางพวกเขาแต่มันมีรางแยกออกไปนั่นเองในที่สุดพวกเขาได้เหล็กทนความร้อนมาจนได้ แต่ในการทดลองมันกลับระเบิดซะอย่างนั้นครับพวกเขาจึงปรับเปลี่ยนท่อส่งไปเรื่อยๆหลายต่อหลายครั้งมันก็ยังระเบิดอยู่ดีลองปรับขนาดเชื้อเพลิงเพิ่มความยาวจรวดก็แล้วมันก็ระเบิดอีกตามเคยเมื่อพวกเขาลองผิดลองถูกมานับสิบสิบครั้งเควนตินจึงคิดว่ามันระเบิดเพราะมีฟองอากาศอยู่ในเชื้อเพลิงแน่ๆโฮเมอร์จึงเสนอให้ลองใช้แอลกอฮอล์บริสุทธิ์ดูครับ แต่ในวันทดลองจรวดที่ใช้เชื้อเพลิงใหม่นั้นพวกเขาก็ได้เห็นว่าเพื่อนๆในโรงเรียนและผู้ใหญ่บางคนมามุงดูกันเต็มเลยล่ะครับเพราะว่าจิมมี่พี่ของพระเอกเนี่ยดันไปบอกให้พวกเขามาดูความล้มเหลวของน้องชายแต่ผลลัพธ์มันกลับตรงกันข้ามหน่อยสิครับเพราะว่าจรวดลำใหม่นี้มันบินสูงขึ้นฟ้าไปหลายร้อยฟุตเลยล่ะทำให้ทุกคนตกตะลึงล้มเลิกความมีอคติในใจเลยทีเดียวแต่ก็ยกเว้นแก๊งพี่ๆของพระเอกนะคุณครูไลลี่เธอดีใจมากๆที่นักเรียนของเธอทำสำเร็จพวกเขามีโอกาสแล้วที่จะชนะการประกวดไม่นานหลังจากนั้นก็ถึงงานวันเกิดอายุครบ 18 ปีของโฮเมอร์ เขาได้รับของขวัญสุดพิเศษจากไอดอลของเขานั่นคือของดร.วอนบรอนเขาได้ส่งรูปพร้อมลายเซ็นมาให้แถมยังมีจดหมายแสดงความยินดีที่โฮเมอร์สามารถทำจรวดบินได้สำเร็จที่จริงดร.ไม่รู้วันเกิดของพระเอกหรอกครับแม่ของพระเอกนี่แหละที่เป็นคนบอกดร.เมื่อพระเอกไปที่โรงเรียนเขาก็ได้ของขวัญสุดพิเศษจากคุณครูไลลี่ซึ่งก็คือหลักการออกแบบจรวดนำวิถีความท้าทายต่อไปที่พวกพระเอกต้องทำให้สำเร็จสิ่งที่ยากอีกอย่างคือคณิตศาสตร์ในหนังสือนั้นมันสูงเกินกว่าที่พระเอกและคุณครูไลลี่จะเข้าใจ เพราะอย่างนั้นพระเอกจึงต้องพยายามมากขึ้นอีกหลายเท่าพระเอกขอบคุณคุณครูมากๆสำหรับของขวัญชิ้นนี้เขาจะตั้งใจศึกษาทุกอย่างเลย ทว่าเมื่อกลับมาบ้านพระเอกก็ได้เจอกับอาจารย์จากมหาลัยเวสต์เวอร์จิเนียเขามาเพื่อมอบทุนการศึกษาให้กับจิมพี่ชายทำให้พระเอกมีความกดดันสูงขึ้นไปอีกถ้าหากไม่ชนะการประกวดเขาต้องลงเอยที่เหมืองแน่ๆวันหนึ่งโฮเมอร์ได้เข้ามาหาพ่อในที่ทำงานเพื่อจะชวนให้พ่อไปดูจรวดลำใหม่ที่พวกเขาสร้างเพราะว่าพ่อไม่เคยไปดูเลยแต่ผู้พ่อก็บอกว่าเขามีงานเยอะแยะที่ต้องทำคงจะไม่ได้ไปโฮเมอร์จึงถามพ่อด้วยความน้อยใจทำไมเวลาจิมเล่นฟุตบอลพ่อว่างไปดูเขาตลอดไม่เคยพลาดเลยสักครั้งพ่อก็เลยถามเวลาปล่อยจรวดจากนั้นก็บอกว่าเขาไม่สัญญานะว่าจะได้ไปไหมแต่ไม่ทันได้พูดจบเหมืองก็เกิดปัญหาขึ้นทำให้พ่อต้องออกไปดูพระเอกของเราก็เลยเลิกคาดหวังครับว่าพ่อจะไป การปล่อยครั้งนี้มีผู้คนมาดูเยอะมากๆรวมถึงแม่ของเขาและไบคอฟกี้ที่มาดูเป็นครั้งแรกเมื่อเธอเห็นผลงานของลูกชายพุ่งทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้ามันทำให้เธออ้าปากค้างเลยทีเดียว หลังจากการปล่อยจรวดก็ได้มีนักข่าวมาขอถ่ายรูปทั้ง4คนไปลงหนังสือพิมพ์ครับทำเอาพวกเขามีความสุขมากๆพวกเขาดังไปทั่วชุมชนและโรงเรียนเลยล่ะจนถึงขนาดโดโรธีสาวฮอตประจำโรงเรียนมาขอลายเซ็นโฮเมอร์เพราะคิดว่าเขาต้องดังมากๆในอนาคตพระเอกเนี่ยก็ตกหลุมรักเธอในทันทีเลยล่ะครับนี่มันเหมือนฝันไปเลยแต่แล้วฝันนั้นก็สลายไปในพริบตาเมื่อตำรวจได้เดินเข้ามาจับกุมตัวโฮเมอร์และเพื่อนๆเพราะว่าเกิดไฟป่าขึ้นในวันที่พวกเขาทดลองจรวดซึ่งคาดว่าต้องเป็นฝีมือของพวกเขาตอนแรกคุณครูไลลี่ก็พยายามจะช่วยแต่ตำรวจก็บอกว่าเจอจรวดตกอยู่ในจุดที่ไฟไหม้ตอนแรกพวกเขาไม่รู้ว่ามันมาจากไหนจนได้มาเจอข่าวในหนังสือพิมพ์พวกพระเอกเถียงไม่ออกครับเพราะว่าจรวดที่พวกเขาทดลองเนี่ยดันมีลูกหนึ่งที่พวกเขาหามันไม่เจอ ดันมีลูกหนึ่งที่พวกเขาหามันไม่เจอทำให้ชื่อเสียงของพวกพระเอกที่ได้มาไม่ทันไรก็ดับวูบไปในพริบตาโชคยังดีที่ทั้ง4คนยังเป็นผู้เยาว์ทำให้ยังไม่ต้องติดคุกแต่ว่าจอห์นก็โกรธลูกชายมากนี่เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกขายหน้าชาวบ้านมากขนาดนี้หลังจากที่ทั้ง4ถูกปล่อยตัวออกมาไฟในการสร้างจรวดของพวกเขาก็ดับลง พวกเขารู้สึกเป็นตัวปัญหาของคนอื่นโฮเมอร์จึงตัดสินใจเผาบังเกอร์ที่พวกเขาเคยร่วมแรงร่วมใจกันสร้างจากนั้นก็ชวนเพื่อนๆไปหาอะไรสนุกทำเหมือนกับวัยรุ่นทั่วไปพวกเขาได้มาที่งานเต้นรำเพื่อจะหาสาวๆเป็นคู่เต้นด้วยพระเอกเนี่ยก็มองหาโดโรธีสาวฮอตคนนั้นโดยยังหวังว่าเธอจะยังชอบเขาอยู่จนในที่สุดเขาก็เห็นเธออยู่ตรงหน้าแต่ว่าเธอไม่ได้เข้ามาคนเดียวนะสิครับเธอมากับแฟนใหม่ของเธอซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหนแต่ดันเป็นจิมพี่ชายของเขานั่นเองผู้หญิงคนนี้ไม่ได้รักใครจริงหรอกครับแต่รักที่ความสำเร็จพอเธอเห็นจิมกำลังจะได้ดิบได้ดีเธอก็เลยไปเกาะเขาเพื่อหวังจะให้ตัวเองสบายในอนาคต โฮเมอร์นั้นรู้สึกแย่มากๆเมื่อเขาต้องแพ้กับพี่ชายอีกครั้งแต่เขาก็ต้องแสร้งทำเป็นยินดีที่พี่ชายได้สาวสวยไปเป็นแฟนซึ่งนี่ก็ถือเป็นโชคดีของโฮเมอร์แล้วล่ะครับเพราะนั้นทำให้เขาได้เจอกับวาเลนไทน์ผู้หญิงที่ไม่ได้เด่นดังอะไรแต่ว่าเธอนั้นชอบโฮเมอร์มาโดยตลอดคอยเอาใจช่วยเขาอยู่ห่างๆเธอได้เข้ามายินดีกับพระเอกที่เขารอดจากการติดคุกจากนั้นก็คุยกับเขาเรื่องจรวดพระเอกได้มองไปที่สายตาของเธอและตกหลุมรักเธอในทันทีทั้งคู่จึงได้เข้าไปจูจีกันในรถท่ามกลางสายฝนที่โหมกระหน่ำบรรยากาศมันช่างเหมาะเจาะซะจริงแต่ไม่ทันที่พระเอกจะได้ยิงมุกจีบสาวเรื่องร้ายก็ถาโถมเข้ามาหาหนุ่มคนนี้เพราะว่าเพื่อนๆได้รีบมาตามเขาเนื่องจากเกิดอุบัติเหตุเมืองถล่มซึ่งพ่อของเขาอยู่ในนั้นด้วยเมื่อไปถึงก็พบว่าชาวบ้านต่างมารอคอยคนรักของตัวเองตอนที่พวกเขาขึ้นมาได้คนส่วนใหญ่ปลอดภัยครับแต่ว่าไบคอฟสกี้ไม่ได้โชคดีเหมือนคนอื่นๆเขาเป็นคนเดียวที่ไม่รอดส่วนพ่อของพระเอกได้รับบาดเจ็บหนักคาดว่ากะโหลกอาจจะร้าวเป็นอีกครั้งที่จอห์นทำตัวเป็นฮีโร่ไม่อย่างนั้นคนงานอาจจะตายเพิ่มอีกเป็นโหล ไบคอฟสกี้มีบุญคุณต่อพระเอกมากๆแต่น่าเสียดายที่เขาไม่รอดพระเอกจึงเก็บเหรียญนำโชคของเขามาติดตัวเอาไว้ข่าวร้ายยังไม่หมดแค่นั้นเมื่อหมอโทรมาบอกว่าจอห์นอาจจะต้องตาบอดเขาต้องถูกส่งตัวไปรักษาต่อในเมืองใหญ่แถมบริษัทแม่จะไม่ยอมจ่ายค่ารักษาทั้งหมดให้จิมจึงบอกกับทุกคนว่าเขาจะลาออกจากโรงเรียนเพื่อจะไปเป็นคนงานเหมืองหาเงินแทนพ่อแต่พระเอกของเราก็ไม่ยอมเขาจะเป็นคนไปทำงานเองเพราะว่าจิมได้ทุนการศึกษามาถ้าไม่คว้ามันไว้มันจะสูญเปล่า ว่าแล้วเขาก็ตรงไปลาออกจากโรงเรียนทันทีครับ วันต่อมาพระเอกของเราก็เริ่มแต่งตัวเพื่อจะไปทำงานวันแรกก่อนจะลงลิฟต์เขาได้เห็นสปุตนิกบินผ่านบนท้องฟ้ากว้างใหญ่ พระเอกต้องตัดใจจากความฝันที่อยู่บนท้องฟ้าของเขาเพื่อจะลงไปสู่นรกใต้ผืนโลกจำใจทำงานที่เขาพูดมาตลอดว่าจะไม่มีวันทำมันแน่ๆส่วนจอห์นนั้นโชคช่วยที่เขาปลอดภัยตาของเขายังมองเห็นปกติพักรักษาตัวสักหน่อยน่าจะกลับมาทำงานได้ เพื่อนๆของโฮเมอร์เนี่ยพวกเขามาหาพระเอกเป็นประจำเมื่อพวกเขาว่างคุยสารทุกข์สุขดิบกันต่างๆนานาในวันที่จอห์นหายปกติแล้วและกลับมาทำงานได้ เขาก็ถามเพื่อนๆว่าลูกชายของเขาทำงานเป็นยังไงบ้าง ซึ่งเพื่อนๆก็บอกว่าลูกนายนี่เหมือนนายเปรียบเลย ขยันขันแข็งมากๆ ซึ่งก็แน่นอนครับ เพราะว่าเวลาพระเอกทำอะไรเขาจะมุ่งมั่นตั้งใจสุดๆ ซึ่งเห็นแบบนั้นแล้วจอห์นก็เลยเกิดความภาคภูมิใจในตัวลูกชายคนเล็กของเขา ไม่นึกมาก่อนว่าจะมีวันนี้ แต่แล้วไม่นานหลังจากนั้น เมื่อพระเอกได้กลับมาที่บ้านแม่ก็ได้บอกข่าวร้ายให้ฟัง ซึ่งมันเกี่ยวกับคุณครูไลลี่ พระเอกจึงรีบไปเยี่ยมเธอทันทีทำให้ได้รู้ว่าเธอเป็นโรคมะเร็ง ช่วงนี้ต้องขาดงานบ่อยๆเพื่อรักษาตัว และเมื่อคุณครูรู้เรื่องที่พระเอกลาออกจากโรงเรียน จึงบอกกับพระเอกว่าเธอเป็นเด็กฉลาดนะโฮเมอร์ ครูภูมิใจในตัวเธอมากๆ เธอไม่ควรต้องลงเอยที่เหมือง ลองฟังเสียงหัวใจของตัวเองดูสิ นั่นทำให้ไฟในใจของพระเอกลุกโชติช่วงขึ้นอีกครั้งครับ เขาได้กลับมาที่บ้าน จากนั้นก็เอาหนังสือที่คุณครูให้ออกมาศึกษา หลังจากที่ไม่ได้อ่านมานาน เขายังศึกษาคณิตศาสตร์ไปพร้อมๆกันอีกด้วย พระเอกใช้เวลาจนเช้าในการลองผิดลองถูก เพื่อจะหัดคำนวณด้วยตัวเอง ไม่เว้นแม้แต่ในที่ทำงานเขาก็ใช้เวลาว่างในการศึกษา จนเย็นวันนั้นพระเอกจึงตัดสินใจเดินทางไปหาเควนตินที่บ้าน ซึ่งบ้านของเควนตินนั้นค่อนข้างยากจนมากเลยทีเดียว เขามาเพื่อจะให้เควนตินดูสมการที่เขาคำนวณ จุดตกของจรวดลำที่คาดว่าจะเป็นต้นตอของไฟไหม้นั่นเอง เขาอยากให้เควนตินลองคำนวณซ้ำอีกครั้ง ถ้ามันถูกก็จะแสดงว่าพวกเขาไม่ผิด อีกทั้งยังจะหาจุดตกของจรวดเจออีกด้วย เควนตินทึ่งพระเอกมากๆครับ ไม่น่าเชื่อว่าพระเอกจะสามารถเรียนรู้คณิตศาสตร์ได้เร็วขนาดนี้ จนเวลาผ่านไปสักพัก เควนตินก็ปลุกพระเอกให้ตื่น เพื่อจะบอกว่าสิ่งที่นายคำนวณมันถูกต้อง จรวดน่าจะตกห่างไปประมาณ 1,900 เมตร ก่อนกลับ เควนตินก็อายไม่อยากให้พระเอกบอกที่อยู่ของเขาให้กับเพื่อนๆ ซึ่งพระเอกก็บอกว่าไม่ต้องห่วง ต่อให้อยู่ที่ไหนพวกนั้นก็ไม่สนใจหรอก ประมาณว่าก็พวกเราเป็นเพื่อนกันนั่นเอง จากนั้นก็บอกว่าพรุ่งนี้ไปหาจรวดกัน เขาจะไม่กลับไปทำงานที่เมืองแล้วล่ะ เช้าวันต่อมาพวกเขาก็เริ่มวัดระยะทางไปเรื่อยๆ เพื่อจะหาจุดตกของจรวด จนเมื่อครบระยะทาง พวกเขาจึงสำรวจแถวนั้น แต่ก็ไม่เจอจรวดครับ พระเอกจึงนั่งคิดที่ริมลำธาร คิดว่าเขาคำนวณพลาดไปตรงไหนกันนะ จนคิดไปคิดมา นั่นคือพวกเขาลืมคำนวณแรงลมครับ ซึ่งจรวดนั่นถูกลมพัดมาตกอยู่ในลำธารนี้นั่นเอง เขาและเควนตินจึงไปหาคุณครูไลลี่ที่โรงเรียนทันที เพื่อจะบอกว่าพวกเขาบริสุทธิ์ ผอ.เนี่ยเห็นว่าเด็กๆมามุงอะไรกันเยอะแยะ ก็เลยเข้าไปดูครับ ถามพระเอกว่านายมาทำอะไรที่นี่ ตอนนี้นายไม่ใช่นักเรียนแล้วนะ พระเอกจึงได้โชว์เทปตรงไปที่กระดาน เพื่อจะคำนวณให้ผอ.ดูว่าจรวดตกตรงไหน และซึ่งจุดที่มีไฟไหม้เนี่ยห่างจากที่พวกเขาอยู่ถึง 5 กิโล แต่จรวดพวกเขาไปไม่ถึง 2 กิโล เพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่ฝีมือของพวกเขาแน่ๆ ทำเอาเพื่อนๆและวาเลนไทน์ภูมิใจในตัวพระเอกมากเลยทีเดียว ผอ.เองก็ทึ่งมากครับ ไม่น่าเชื่อว่าพระเอกจะแก้ต่างได้ เขาจึงพาผู้เด็กๆไปที่โรงพักเพื่อจะไปลบล้างข้อกล่าวหา เมื่อไปถึงพวกเขาก็ได้เห็นว่าของกลางที่ตำรวจคิดว่าเป็นจรวดนั้นมันไม่ใช่ครับ แต่เป็นแค่พลุที่ดูเหมือนจรวด ทำให้พวกเขาหลุดพ้นจากข้อกล่าวหาไปโดยปริยาย เมื่อกลับมาที่รถ ผอ.ซึ่งในตอนนี้เขายอมรับในตัวเด็กๆมากขึ้น ไม่คิดว่าเป็นตัวปัญหาเหมือนแต่ก่อนแล้ว เขาได้ถามโฮเมอร์ว่านายยังอยากจะไปแข่งอยู่ไหม ซึ่งพระเอกก็ตอบทันทีว่าใช่ครับผอ.จึงบอกว่าถ้าอย่างนั้นเราคงต้องกลับไปที่โรงเรียนเพื่อจะเซ็นให้นายกลับมาเป็นนักเรียนของเราก่อน ทำให้ทั้งสี่ดีใจมากเลยทีเดียว หลังจากนั้นทั้งสี่ก็ได้กลับมาที่ใต้ถุนบ้านของพระเอกเพื่อจะทำการสร้างจรวดเจนใหม่ขึ้นมาไปแข่งในงานประกวดจอห์นจึงได้เข้ามาถามว่ามาทำอะไรกันที่นี่ ผู้เด็กๆจึงบอกว่าพวกเขาไม่ผิดเรื่องที่ไฟไหม้แต่จอห์นก็ไล่ให้เด็กๆกลับบ้านอยู่ดีจากนั้นก็ถามโฮเมอร์ว่าทำไมวันนี้ไม่ไปทำงานล่ะพระเอกจึงบอกว่าเขาจะกลับไปเรียนและกลับมาทำจรวดของเขาต่อทำให้จอห์นเนี่ยจากแรกๆที่ภูมิใจในตัวพระเอกมาเขาก็กลับมามีอคติกับโฮเมอร์อีกครั้งเขาไม่เชื่อว่านี่จะทำให้โฮเมอร์ได้ดิบได้ดีแถมยังคิดว่ามันไร้สาระอีกด้วยครับ พระเอกก็ไม่สนใจเขาจะทะยานไปถึงฝั่งฝันให้ได้ และแล้ววันแข่งขันก็มาถึงซึ่งเปรียบเหมือนการคัดเลือกระดับจังหวัดเพื่อจะไปแข่งต่อในระดับประเทศ จากผลงานที่โดดเด่นทำให้พวกพระเอกสามารถชนะได้อย่างเอกฉันท์ไร้ข้อโต้แย้งเลยทีเดียวทำให้คุณครูไรลี่และผอ.ภูมิใจมากๆจากนั้นผอ.ก็ได้มาแจ้งถึงการเดินทางเพื่อจะไปแข่งระดับประเทศที่อินเดียนาโปลิสซึ่งน่าเสียดายที่โรงเรียนมีงบให้ไปได้แค่คนเดียวเท่านั้นผอ.จึงต้องให้เด็กๆประชุมกันว่าจะส่งใครไปซึ่งทุกคนก็เห็นพ้องต้องกันว่าต้องเป็นพระเอกเท่านั้นครับนายพยายามมามากจนใกล้จะถึงฝั่งฝันแล้วเพราะงั้นนายต้องเป็นคนที่ตัดสินอนาคตของตัวเอง พระเอกของเราจึงได้กลับมาที่บ้านเพื่อแพ็คกระเป๋าเดินทางแต่ว่าเขาหากระเป๋าไม่เจอก็เลยขอให้พ่อกับแม่ช่วยหาผู้พ่อเนี่ยจึงไม่พอใจและเริ่มจิกกัดโฮเมอร์ทำให้เขาทนไม่ไหวอีกต่อไปเริ่มทะเลาะกันกับพ่อเขาบอกว่าถ้าเขาชนะได้ก็จะมีโอกาสไปจากเมืองนี้เมืองนี้มันกำลังจะตายเมืองก็กำลังจะถูกปิดทุกคนรู้หมดยกเว้นพ่อเนี่ยนะ ทำให้ผู้พ่อไล่พระเอกไปซะถ้าอยากไปนะก็ไปเลยพระเอกจึงบอกว่าเขาไปแน่และจะไปจากที่นี่ตลอดกาลไม่มีวันหันกลับมามองด้วยซ้ำว่าแล้วเขาก็ออกจากบ้านไป วันรุ่งขึ้นพระเอกก็ได้มาขึ้นรถบัสเพื่อจะไปอินเดียนาโปลิสโดยมีเพื่อนๆของเขามาคอยส่ง แล้วเขาก็เริ่มออกเดินทางเพื่อจะไปไขว่คว้าความฝันในใจก็หนักอึ้งไปด้วยคำดูถูกและแรงกดดันต่างๆนานาการแข่งขันจะจัดขึ้นเป็นเวลา2วันโดยสามารถให้ผู้คนทั่วไปสามารถเข้าไปรับชมได้จากนั้นวันที่3คณะกรรมการจะตัดสินหาผู้ชนะ ในวันแรกนี้โฮเมอร์สามารถรับมือผู้ชมได้อย่างอยู่หมัดเขาอธิบายได้อย่างยอดเยี่ยมแถมโปรเจกต์ของเขาเป็นที่โดดเด่นมากๆความหวังเริ่มมีขึ้นมาแล้วแต่ความหวังที่มีมันก็ต้องจบลงในชั่วข้ามคืนเพราะว่าเช้าวันต่อมาเขาก็ได้พบว่าชิ้นส่วนจรวดทุกอย่างในบูธของเขาถูกขโมยไปหมดเลยไม่เว้นแม้แต่รูปและลายเซ็นของดร.วอนบรอนนั่นต้องเป็นฝีมือโรงเรียนอื่นที่ต้องการสกัดดาวรุ่งเขาแน่ๆครับ ทำให้โฮเมอร์โทรไประบายกับเพื่อนๆจากนั้นถามว่าพรุ่งนี้กรรมการจะตัดสินแล้วพวกนายช่วยไปขอให้โบเดนสร้างมันขึ้นมาอีกอันแล้วส่งมาให้เขาได้ไหมโบเดนจึงรีบมาบอกเรื่องนี้กับเอลซี่แม่ของพระเอกบอกว่าโฮเมอร์กำลังมีปัญหาใหญ่คือโบเดนเนี่ยถูกพ่อของพระเอกห้ามไม่ให้เข้าไปในเขตโรงงานครับเขาจึงขอให้คุณนายเอลซี่ไปคุยกับจอห์นให้เธอจึงรีบไปหาจอห์นทันทีบอกเรื่องที่เกิดขึ้นกับเขา จากนั้นบอกว่าโฮเมอร์เป็นลูกของคุณนะจอนคนในเมืองนี้ทุกคนต่างคอยช่วยเหลือโฮเมอร์เวลาเขายิงจรวดทุกคนก็ไปให้กำลังใจแต่ยกเว้นคุณคุณไม่เคยไปดูลูกเลย แล้วเธอก็ยื่นคำขาดว่าถ้าหากจอนไม่ไปช่วยโฮเมอร์เธอจะเลิกกับเขาซะแล้วกลับไปอยู่บ้านเกิดของเธอทำให้จอนใจอ่อนยอมช่วยเหลือลูกชายของเขาครับเขาได้ไปตามโบเดนในเมืองให้เขากลับไปทำจรวดเพื่อจะส่งไปให้พระเอกเมื่อทำเสร็จและส่งไปแล้วแม่และเพื่อนๆรวมถึงทุกคนในชุมชนก็ต่างมาให้กำลังใจโฮเมอร์ผ่านทางโทรศัพท์บอกให้เขาไปรอรับที่ท่ารถเวลาประมาณ 8 โมงซึ่งทันเวลาก่อนกรรมการจะตัดสิน โฮเมอร์จึงขอบคุณแม่มากๆที่คอยช่วยเหลือแต่เธอก็บอกว่าพ่อต่างหากพ่อของลูกเป็นคนจัดการให้ทำให้พระเอกจึงใจชื้นขึ้นมาครับไม่นึกไม่ฝันว่าพ่อจะยอมช่วยเช้าวันต่อมาในวันตัดสินผลแพ้ชนะหลังจากไปเอาของแล้วเขาก็เริ่มอธิบายให้กรรมการฟังซึ่งเขาก็ยังทำมาได้อย่างยอดเยี่ยมอีกเช่นเคย จนเมื่อถึงเวลาประกาศผลเขาก็ลุ้นอย่างใจจดใจจ่อหยิบเหรียญนำโชคของไบคอฟกี้ขึ้นมาภาวนาให้เขาชนะการแข่งขันแล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆครับกรรมการได้ประกาศชื่อเขารวมถึงเพื่อนๆของเขาอีก3คนเป็นผู้ชนะการแข่งขันได้รับรางวัลเหรียญทองโฮเมอร์ยิ้มดีใจอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเขาพยายามมามากความตั้งใจของเขามันสำเร็จผลแล้วผู้คนในงานต่างแห่กันเข้ามาดีใจแสดงความยินดีด้วยซึ่งรวมไปถึงเหล่าอาจารย์จากมหาลัยดังต่างๆที่แห่กันเข้ามาเสนอทุนให้กับโฮเมอร์แต่ไฮไลท์เลยก็คือดร.วอนบลอนก็ได้เข้ามาแสดงความยินดีกับเขาด้วยครับแต่ทว่าโฮเมอร์กลับจำเขาไม่ได้ซะงั้น เมื่อกลับมาถึงบ้านทุกคนก็แห่มารอรับพระเอกอย่างอบอุ่นทุกคนภูมิใจในตัวพระเอกมากๆแต่ว่าพ่อของพระเอกก็ไม่ได้มาครับรวมถึงครูไลลี่เธอป่วยและเริ่มทรุดตัวพระเอกจึงไปเยี่ยมเธอจากนั้นก็โชว์เหรียญทองให้ดูบอกว่าพวกเขาทุกคนได้ทุนไปเรียนต่อมหาลัยอีกด้วย คุณครูเธอภูมิใจมากๆเธอนึกอยู่แล้วว่าพระเอกจะต้องทำได้เธอบอกอีกด้วยว่าหลังจากนี้ไปทุกปีการศึกษาเธอจะอวดเรื่องของพระเอกให้รุ่นน้องฟังทุกครั้งที่มีโอกาสเลยล่ะไม่แน่ว่าสักวันพวกเขาจะทำสำเร็จเหมือนกับพวกพระเอกจากนั้นระหว่างทางกลับบ้านพระเอกก็ได้เห็นพ่อของเขากำลังทำงานอยู่เขาจึงไปชวนพ่อให้ไปดูการปล่อยจรวดรอบสุดท้ายแต่พ่อเนี่ยก็ยังคงคอนเซปต์ดื้อดึงไม่ยอมไปครับเอาแต่ห่วงเรื่องงานพระเอกจึงบอกว่าพ่อฟังนะผมรู้ว่าเราทั้งคู่ทัศนคติไม่ตรงกันเลยแต่ที่เราเหมือนกันคือเราดื้อเอาแต่ใจและผมก็แค่อยากจะเป็นคนดีเหมือนกับพ่อแล้วพ่อรู้ไหมดร.วอนบลอนนักวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ผมกลับจำเขาไม่ได้ในวันที่ผมชนะเขาไม่ใช่ฮีโร่ของผมหรอกนะแต่เป็นพ่อต่างหากคำพูดเหล่านี้มันทำให้กำแพงในหัวใจของผู้เป็นพ่อพังทลายลงมาเลยล่ะครับ เมื่อถึงเวลาปล่อยจรวดผู้คนก็แห่มาดูกันอีกเช่นเคยจรวดลูกนี้พวกพระเอกตั้งใจอุทิศมันให้แก่คุณครูไลลีและไบคอฟกี้ครับพวกเขาจึงเพ้นชื่อของทั้งสองลงในจรวดแล้วโดโรธีเนี่ยพอเห็นว่าโฮเมอร์เด่นดังมีอนาคตเธอก็คิดจะมาเกาะโฮเมอร์แทนแต่เธอก็ต้องหน้าแตกเพราะโฮเมอร์ไม่สนใจเดินไปหาวาเลนไทน์ผู้หญิงที่รักเขาด้วยใจจริง จากนั้นเขาก็ขอให้ทุกคนฟังสิ่งที่เขาอยากจะพูดนั่นคืออยากจะขอบคุณทุกคนที่เป็นแรงผลักดันให้กับพวกเขาเขาขอมอบเหรียญทองนี้ให้กับทุกคนในชุมชนโควูดแห่งนี้ที่เชื่อมั่นในตัวพวกเขา ทันใดนั้นพ่อของพระเอกก็ได้มาถึง เขาเปิดใจยอมมาดูสิ่งที่ลูกชายวาดฝันอยากจะทำครับ พระเอกและคนอื่นจึงเซอร์ไพรส์มากๆที่จอห์นมา พระเอกจึงขอให้พ่อเนี่ยเป็นคนกดปล่อยจรวดลูกสุดท้าย เมื่อพวกเขานับถอยหลังจนเหลือหนึ่งจรวดลำนี้ก็พุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า พุ่งสูงไปหลายกิโล คนที่มาชมก็ต่างมองด้วยความภาคภูมิใจ ส่วนจอห์นนี่ทึ่งไปเลยล่ะครับ จรวดลำนี้พุ่งสูงซะจนคนในชุมชน คนงานเหมืองมองเห็นมัน แล้วคุณครูไลลี่ที่รักษาตัวอยู่ก็ได้มองเห็นเช่นเดียวกัน จอห์นทิ้งความอคติในใจไปจนหมดสิ้น เขาคิดผิดมาโดยตลอดที่ไม่เคยเชื่อในตัวลูกชาย ตอนนี้เขารู้สึกภูมิใจในตัวพระเอกมากๆ จากนั้นหนังก็ได้สรุปดังนี้ เด็กจรวดทุกคนเรียนจบมหาวิทยาลัย เควนตินเป็นวิศวกรเคมีอยู่อุตสาหกรรมน้ำมัน รอยลีเกษียณตัวเองจากการเป็นนายธนาคาร แล้วตั้งบริษัทเป็นตัวแทนขายรถ โอเดลทำไร่และเป็นเจ้าของสำนักงานประกันภัย เอลซี่ฮิกแมนแม่ของโฮเมอร์เกษียณตัวเองไปอยู่หาดเมอร์เทิลแคโรไลนาในปี 1979 ฟรีดาไลลีเสียชีวิตเพราะโรคร้ายโดยมีอายุขัยเพียง 31 ปี จอห์นฮิกแมนเสียชีวิตเกี่ยวกับโรคปอดในปี 1976 และในปี 1965 เมืองโควูดก็ถูกขายเปลี่ยนมือ และเมืองก็ถูกปิดไปโดยถาวร โฮเมอร์ฮิกแมนได้เป็นวิศวกรของนาซาฝึกอบรมนักบินอวกาศที่ปฏิบัติงานในกระสวยอวกาศ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาถึงตรงนี้ หวังว่าคุณผู้ชมจะชอบ และได้ข้อคิดหลาย ๆ อย่างจากหนัง ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่ ๆ ของผมด้วยนะครับ